สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เบสนำกรุยางลบ Sanrio นะคะ มารีวิวให้ดูกันนี่เขาก็จะอยู่ในกล่องลิ้นชักของเบสแบบนี้เลยนะ เบสก็จะทำการรวบรวมเขาทุกอันเอาไว้ในนี้นะ เพื่อการง่ายต่อการหยิบใช้นะคะ ยิ่งเวลาจัดกระเป๋าเนี่ยทำคลิปจากกระเป๋าเนี่ยเราจะหาได้ง่ายเลยว่าเอ้ยเนี่ยยางลบเนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ายางลบ Sanrio ที่เบสมีเนี่ยมีแบบไหนบ้าง มีลายอะไรบ้างเนาะ ก็อันแรกก่อนเลยค่ะ เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยทุกคนคือ ตอนที่รีวิวเนี่ยเบสอาจจะมีหลายลายนะ แต่ตอนนี้เบสเหลือลายเดียว เพราะว่าลายอื่นๆเนี่ยเบสได้มีการปล่อยขายไปแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเบสรู้สึกว่าการลบของเขาเนี่ยก็ลบสะอาดนะ แต่เนื้อเขาจะแข็งๆอะค่ะทุกคนเนี่ยพอปล่อยมานานๆเนี่ยมันเหมือนมียางมีน้ำมันออกมา เลยรู้สึกว่ามันใหญ่ไปพกพาไม่ค่อยสะดวก แล้วก็รู้สึกมันยังไม่ work เท่าไหร่สำหรับเบสนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้เป็นตัวแรกที่เบสมี เป็น Little Twin Star แล้วก็อันที่2ค่ะ อันนี้จะเป็นยางลบแท่ง My Melody จริงๆมี My Melody อีกอันนึงเหมือนกัน แต่ว่าพอดีว่าอยู่ที่คอนโดนะคะ อีกที่หนึ่งเบสจัดกล่องดินสอ My May ไป แล้วก็เลยเอายางลบอันนั้นเนี่ยไปไว้ด้วย ทำให้ ไม่ได้เอาทำให้ไม่มีตัวนั้นเนี่ยมาออกคลิปนะคะ แต่ยางลบ My Melody เนี่ยเบสชอบนะ เบสรู้สึกว่าตัวที่มันเป็นแท่งเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยสามารถใส่กับกล่องดินสอได้ทุกแบบเลย แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วย เพราะปกติแล้วเนี่ยยางลบเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วพอใส่ปุ๊บเนี่ยมันสั้นๆ แล้วมันก็ดูกินพื้นที่เนาะ ตัวนี้ก็รู้สึกจะได้จากแบบ เซลล์อะค่ะ มันเซลล์เหลือแบบไม่กี่บาทเองนะคะ ไม่ถึง100 บาทนะตัวนี้ อันต่อไปเดี๋ยวให้ดูตัวไหนก่อน ตัวนี้แล้วกันค่ะ เป็น original ยางลบของ Sanrio นะคะ เบสก็จะมีกี่อันวะ มี5ลาย original ยางลบนะ ทำไมถึงเรียกว่า original ยางลบนะคะ เพราะว่าคือมันมีช่วงหนึ่งเลยเนี่ย ช่วงที่เบสทำ YouTube ใหม่ๆอะค่ะ ประมาณ 5 ปีที่แล้ว 4-5 ปีที่แล้วได้เนี่ย เขาจะชอบออกยางลบแบบนี้มาทุกคน ยางลบที่เป็นแบบ สไตล์แบบเนี้ย เป็นก้อนๆนะคะ ก้อนละ75 บาท แล้วก็จะเป็นลายต่างๆแบบเนี้ยไม่ซ้ำเนี่ย มีบางอันอย่างบอลบอลเนี่ยเบสใช้จนกุดแล้วนะคะ คอลเลกชันนี้เนี่ยเบสว่าลบสะอาดนะสำหรับเบสเบสก็ค่อนข้างจะชอบคอนี้นะ แต่ว่าเนี่ยความทุกคนเห็นความหักของยางลบไหม มันดูไม่ค่อยแข็งแรง พอลบไปสักพักหนึ่งเนี่ย ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย ถ้าเราลบแรงอะไรไปหน่อยเนี่ย ตัวยางลบมันก็จะหักแบบนี้ค่ะ มันจะเสียรูปร่างเลยอะ นี่คือข้อเสียนะคะของคอนี้นะ แต่โดยรวมแล้วก็ชอบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ อันต่อไปแล้วกันดูอันไหนก่อนดีอันนี้แล้วกันค่ะ อันนี้เป็นดึกดำบรรพ์ของยางลบเลย คือถ้ามันไม่มีป้ายเขียนว่า My Melody เนี่ย น่าจะไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นลาย My Melody ค่ะ คือเนื่องจากว่าเบสเนี่ยโอ้โหใช้งานมันจนเยินมากๆ ทุกคนดูความเยินของมันสิ อันนี้ก็คือเยินพอๆกับไม้บรรทัด Little Twin Star อันแรกเลยอะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเบสใช้ตั้งแต่มหาลัยนะคะ แล้วก็มันมีการจดด้วยดินสอค่อนข้างเยอะ แล้วเบสก็ใช้จนมันแบบ ทุกคนดูดิมันแทบจะไม่เหลือความเป็น My May แล้ว และอันเนี้ยประทับใจมากคือได้มาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวก้อนแรก ๆ เลย แล้วก็ ใช้งานมันจนแบบเยินจนหูหายไปทั้งๆที่ความจริงแล้วอ่ะ ดั้งเดิม original ของมันน่ารักมากเลยนะอันนี้ก็ค่อนข้างจะลบสะอาดเลยนะคะที่เบสชอบ อันต่อไปเป็นอันนี้บ้างดีกว่า อันนี้เป็นแบบยางลบแบบตัวต่อนะ มันก็จะมีหลาย character ค่ะ คือสามารถที่จะต่อขึ้นไปเป็นเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเบสไม่ใช้ลบ เนื่องจากว่า คือ มันดูลบไม่รู้ดีสำหรับเบสมันไม่เหมาะกับการเป็นยางลบอะมันเหมาะกับการแบบตั้งเฉยๆมากกว่านะคะ ตัวนี้ แล้วก็ดูเหมือนดูจากเนื้อแล้วมันไม่น่าจะลบสะอาดเท่ายางลบที่เป็นก้อนๆทั่วๆไปนะ อันนี้ค่ะเบสให้แบบ the best ในดวงใจคือที่หนึ่งเลย ในบรรดายางลบ Sanrio ทั้งหมด เบสชอบยางลบตัวนี้ที่สุดเลยนะคะ เป็นมารุโมฟูบิโยริอะค่ะ ตัวม็อบปุตัวนี้นั่นแหละ ชอบเพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ทุกคนมันลบสะอาดมากเลย เบสชอบมากแบบลบแล้วสะอาด แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีกลิ่นค่ะ มันมีกลิ่นที่หอมหอมมากๆ หอมจนแบบ ไม่ไหวแล้ว หอมจริงๆ ถ้าใส่ในกล่องดินสอเนี่ย ตัวนี้คือแบบหอมมากนะคะทำให้กล่องดินสอเนี่ยมีกลิ่นหอมใส่กับอะไรก็ดูหอมไปหมด คือก้อนอื่นๆเนี่ยแทบจะมีกลิ่นหอมทุกอันเลย เพราะว่าความหอมจากอันนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันยังมีอยู่หรือเปล่านะ แต่ชอบมากอันนี้ อันต่อไปเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้มาจากงานเซลล์ค่ะ เป็นงานแบบงานแฟร์อย่าเรียกว่างานเซลล์เลย Sanrio Fair คือเขาก็จะแบบมีลดราคานะคะ ประจำปีอะไรอย่างเงี้ยตามร้านเซ็นทรัลต่างๆเนาะสองตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือนี่ทุกคนดู มันก็จะมี เอ้าทำไมอันนี้มันไม่ อ๋อเบสเปิดผิดด้านค่ะทุกคนค่ะ รู้สึกแบบทำไมตัวเอง ปล่อยไก่ในช่องตัวเอง ก็คือตัวนี้เนี่ย มันก็จะมียางลบด้านหนึ่งใช่ปะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นที่กลิ้งนะคะ เก็บเศษยางลบเหมือนตัวเมื่อกี้ที่เบสแบบรีวิวไปเนี่ยเศษยางลบเยอะมาก เราก็เอาตัวนี้เนี่ยกลิ้งเก็บเศษได้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะถอดไปทิ้งได้นะ ถอดไปเททิ้งได้เนาะ ก็น่ารักมากๆเลยเบสก็มี 2 อันนะ เป็น My May กับ Little Twin Star ตัวนี้ก็แอบชอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเบสว่ามันใหญ่ไปหน่อย ต่อไปเป็นยางลบยางกันบ้างนะ ก็จะมีตัวที่รีวิวไปแล้ว ความจริงก็น่าจะรีวิวไปแล้วทั้งสองตัวหรือเปล่า ตัวนี้รีวิวไปยังจำไม่ได้นะคะ เบสชอบตัวนี้ คือที่จับมันเป็นพลาสติก แล้วก็ตัวเนื้อยางลบเนี่ย มันลบแล้วดูสะอาดนะคะ อันนี้ชอบมาก แต่ว่าข้อเสียคือมันเหม็น ส่วนอันนี้เนี่ย ลองลบแล้วลบไม่ได้สะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าดีไซน์มันสวย เพราะว่าเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะมีแบบตัวคิตตี้เล็กๆอยู่ในนี้ ข้างในก็มีใช่ไหมคะ มีทั้งก้อนเลยหรือเปล่า ใช่ มันจะมีทั้งก้อนเลยนะคะ เป็นลายคิตตี้ มันเหนียวจนดึงไม่ออกนะคะ เนี่ย ทั้งก้อนเลยจะมีเป็นลายคิตตี้แบบนี้ทั้งอันเลยเล็กๆนะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเคยใช้ลบไปนิดเดียวทุกคนเห็นรอยลบไหมคะ ลบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ดีไซน์มันสวย เพราะว่าแบบมันเป็นรูป Hello Kitty เลยนะ ตัวนี้มันจะแบนๆ อันนี้ค่ะ มันจะคล้ายๆกับยางลบในไดโซะอะค่ะ ที่เขาจะแบบ อยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันเป็นยางลบที่ลบแล้วไม่มีขี้ยางลบ ขี้ยางลบน้อยอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เบสซื้อจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ที่ไดโซะญี่ปุ่น ที่ไทยเหมือนจะไม่มีขายนะ ก็ตกก้อนหนึ่ง ถ้าญี่ปุ่นก็100 เยนนะคะ ประมาณ30 บาทได้นะตัวนี้ เบสว่ามันก็ยังมีความหักงอเหมือนกับตัวเนี้ย ถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะดูหักงอเนาะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ อันสุดท้าย อันนี้เนี่ย ตอนแรกมันมาเป็นแผงๆอะทุกคน ตัวเล็กๆเนี่ยมันมาเป็นแผงๆเลย แต่ว่าเบสก็มีการแกะใช้ไปแล้วค่ะ อันนี้ข้อดีคือสะดวกพกพาสะดวก มันก้อนเล็ก แต่ข้อเสียเบสลองลบแล้วเบสว่าตัวนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตกหายง่ายด้วยนะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกรุยางลบ Sanrio ของเบสนะคะ และในเมื่อมียางลบแล้วก็จะต้องมี liquid tape นะคะ เดี๋ยวเบสก็จะเปิดกรุ liquid tape ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ต้อนรับการกลับมาของเบสค่ะ สำหรับคลิปนี้เบสจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย